ใน อี พี นี้นะครับผมอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับหรือว่าชวนคุยเนาะว่าเมาส์ไร้สายเนี่ยมันมีกี่แบบ แล้วเราจะเลือกแบบไหนดี หรือว่าแบบไหนมันที่มันตอบโจทย์กับเรามากที่สุดนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเล่าให้ฟังนะ อย่างแรกนะครับคือเมาส์ทั่วไปเมาส์ไร้สายสำหรับการใช้งานทั่วไปก็จะมีขนาดให้เลือกมากมายตามความถนัดมักมีการเชื่อมต่อหลายแบบในตัวเดียว ไม่ว่าจะเป็นแบบบลูทูธนะครับแบบ wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะสามารถเลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสม แล้วก็ความถนัด อันที่สองครับเมาส์ gaming นะวงการ gaming gear เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าใช้งานเมาส์ไร้สายเหมือนกัน ซึ่งอาจจะแตกต่างจากเมาส์ทั่วไปที่ดีไซน์แล้วก็การปรับแต่งและที่สำคัญนะครับเขายังให้ความสำคัญเรื่องของความแม่นยำที่สูงเป็นอันดับแรกๆเลย feeling เมาส์ไร้สายเนี่ยมันจะต้องเหมือนเมาส์แบบมีสายมากที่สุดนะเพื่อให้การใช้งานเล่นเกมเนี่ยไม่มีอาการสะดุดนั่นเองสามนะครับเมาส์เพื่อสุขภาพสำหรับเมาส์สุขภาพสายก็อาจจะแปลกไปกว่าตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับบางรุ่นเนี่ยก็จะมีแบบแนวตั้งสำหรับจับเมาส์เพื่อให้ตรงกับหลัก ergonomic ที่ดีต่อสุขภาพเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงเรื่องเมาส์ไร้สายคือหนึ่งนะครับเมาส์ไร้สายเนี่ยจะไม่มีสายเมาส์มากวนใจเวลาใช้งาน ข้อดีของมันเนี่ยคือการพกพาสะดวกยิ่งขึ้น รวมไปถึงถ้าเราเชื่อมต่อด้วยบลูทูธเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องกังวลการไปใช้งานเมาส์ตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องไปใช้งานกับอุปกรณ์ที่จะต้องมีช่องเสียบ ยู เอส บี หรือเปล่าทำให้มันสามารถใช้งานร่วมกับ MacBook หรือว่าแท็บเล็ตอะไรต่างๆ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองส่วนข้อควรระวังในการใช้งานเลยเมาส์แบบไม่มีสายเนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยแหล่งพลังงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับการชาร์จนะสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือเราควรจะหมั่นเช็คแบตเตอรี่ที่มากขึ้น ถ้าแบตหมดระหว่างการใช้งานเนี่ยแล้วเราไม่สามารถหาแบตเตอรี่มาเปลี่ยนได้ทันเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าจากข้อดีของเมาส์ไร้สายเนี่ยจะกลายเป็นข้อเสียได้เลยทันที ผมว่าถ้าใครที่ใช้เมาส์ไร้สายมานานเนี่ยก็อาจจะเริ่มจับทางได้นะก็เริ่มรู้แล้วว่าโอเคมันใกล้จะหมดแล้วเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะรวมไปถึงสิ่งที่อาจจะพลาดกันได้เลยนะครับถ้าเป็นเมาส์แบบ wireless การที่เราลืม dongle ยู เอส บี ติดมาด้วย ซึ่งบางรุ่นเนี่ยนะครับก็สามารถเชื่อมต่อทั้งเมาส์และก็คีย์บอร์ดในตัวเดียวกันเลย ซึ่งบางคนนะครับอยากจะพกแค่เมาส์ออกจากบ้านแต่ว่าลืม dongle ไว้ที่คอมพิวเตอร์ที่บ้านเนี่ยก็อาจจะทำให้ใช้งานไม่ได้ด้วยนะพยายามหมั่นตรวจสอบให้ดีนะครับว่าเราเนี่ยได้เตรียมไปครบแล้วครับบางทีหยิบแต่เมาส์ออกมาอย่างเดียวลืมหยิบ dongle มาด้วยเนี่ยอันนี้ก็อาจจะวิกฤตได้เหมือนกัน ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเมาส์ไร้สายใน อี พี นี้นะครับแต่ละคนเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยใช้เมาส์ไร้สายเนี่ยผมแนะนำเลยรีบลองมาหาซื้อดูนะครับว่าเมาส์ไร้สายเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เพราะว่ามันให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าจริงๆนะครับในเรื่องของอิสระแล้วก็การใช้งานที่แบบ feeling ดีมากๆเลยใครยังไม่เคยลองใช้เนี่ยแนะนำว่าไปหาลองดูได้เลยนะครับ อี พี นี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าบ๊ายบายครับ